มาดูรีวิวกันนะครับ ต่อครับ รถไถขุดสระครับ เมื่อวานนี้ครับ ต่อจากเมื่อวานนะครับเมื่อวานขุดได้สองเมตรครับ วันนี้เอาต่อ ว่าจะเอาลงอีกสามสิบเซนครับ เนี่ย ยันมา อบตไซแรงมาก ผมรอดันดินข้างบนครับ แรงไม่ถึง ดูครับดูการทำงานครับ ม้วนดินเหมือนจอห์นเดียเลยครับ ใบมีดของยันมา จะม้วนไปด้านหน้าครับ ส่วนของผมเมดันไปอย่างเดียวครับ ไม่ม้วนครับ เนี่ยมันจะม้วนดิน ออกแบบมาดีมากเลยครับ ได้ทีละเยอะเลยครับ ขุดสระครับรถไถขุดสระ มาดูกันครับ เจ้าของที่ต้องการสระเลี้ยงปลาครับ รีวิวเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้ครับ